กราบสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้มาพบกันอีกแล้วกับเมนูแซ่บๆ อีสานบ้านเฮานะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งครับว่า โอ้ย เสียงนี่นี่ให้ ว่าตาหน่อยได้หยังสู่พี่สู่น้องกินเนาะมื้อนี้เนาะ ว่าสิเฮ็ดหยัง ไปเบิ่งกันครับผม ไปเตรียมวัตถุดิบกันก่อน เดี๋ยวให้แพรวามาแกงครับผม เนาะ ไปเบิ่งครับ ไปเบิ่งกันครับ วัตถุดิบของเฮาก็มีหน่อไม้ครับผม หน่อไม้ นี่ ฝานเรียบร้อยแล้ว อันนี้หน่อไม้หวาน แล้วก็เห็ด เห็ดขอน เห็ดขอน ฟักทอง ผักอีตู่ ใส่พริกหลอนำ ลูกโดด ลูกโดด แล้วก็มีตะไคร้พี่น้อง ตะไคร้ อ่ะ วัตถุดิบเด้อ ก็มีน้ำยานาง น้ำยานาง ยองหรือตำก็ได้เด้อ แล้วก็มีข้าวสาร เขาเอิ้นว่าข้าวเบียร์นะพี่น้อง ตำใส่กับบักพริกแห้ง เพิ่มความเหนียวนุ่ม เหนียว เพิ่มความเหนียวแหม เพิ่มความเข้มข้นนะ แล้วเฮาก็สิปรุง เครื่องปรุงเฮาก็สิมีน้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ผงนัว แค่นี้ล่ะ ผงนัว น้ำปลา แค่นี้ล่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการแกงเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาคั่วหน่อไม้ก่อนพี่น้อง
เฮาใส่แบบคั่วเด้อจ้ะ เฮาบ่ใส่แบบต้มมื้อนี้
เพิ่นว่ามันเซาขมคือกันว่าซั่น
แม่น
แต่ว่าสูตรนี้ สูตรใหม่ สูตรใหม่ ฮะ
ไม่เคยทำ อันเคยเฮ็ดจังซี่
เต้
แม่น
โอ้ ตาหน่อยเห็นแต่เพิ่นต้ม แค่ว่า
คั่วให้มัน เฮาชิมเบิ่ง คันมันอ่อน มันเซาขมแล้ว เฮาก็เติมน้ำยานาง
ต้องเอาน้ำถิ่มบ่
เดี๋ยวน้ำมันก็แห้งค่ะ
เออ สูตรใหม่พี่น้อง สูตรนี้ตาหน่อยบ่เคยเห็นเพิ่นคั่วเอาเลยแหม เดี๋ยวมันอ่อน เดี๋ยวมันอันนั้น เพิ่นว่ามันจั่งสิเซาขมว่าซั่น อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดสูตรใดของเพิ่น บ้านข้อยเขาเจ้ามีแต่ต้มว่ะ ข้อยบ่ทันเห็นเขาเจ้าคั่วคือจั่งเจ้า ว่าคั่วเรียบร้อยพี่น้อง อ่อนแล้ว เราก็ซิมเบิ่ง ซิมเบิ่งแล้วมาสู่กระบวนการแกงบัดนี้ เข้มข้นด้วยน้ำยานางครับผม อ่อนอีหลีตาหน่อยซิมเบิ่งแล้วนี่
แล้วต้มน้ำยานาง
อ่ะ ใส่น้ำยานางลงไปพี่น้อง ต้มไปให้มันเดือด
จ้ะ
อ่ะ เดี๋ยวแพรว่าสิตำข้าวเบียร์ใส่กับพริกก่อน อ่ะ เดี๋ยวจะมาเมืองกันครับ นี่พี่น้องข้าวเบียร์ แล้วก็ตำใส่กับ พริกแห้ง ตำให้มันมุนๆ อื้อหือ น้ำยานางฟดบุบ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 ผู้ใดอยากไปลองเฮ็ดสูตรแพรว่าก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ต้องต้ม แต่ว่ามัน
หน่อไม้หวานเด้
หน่อไม้หวานเด้พี่น้องบ่แม่นหน่อไม้ บ่แม่นหน่อไม้สางไข่หรือหน่อไม้อันนั้นที่มันขมๆเนาะ แต่ว่าอันนี้แพรว่าเฮ็ดหน่อไม้หวานนะ
คั่วเฮาคั่ว
คั่วเอาค่าเดียวนะ ก็เอาน้ำใส่ข้าวเบียร์นิดนึงยองๆให้มันละลาย มันจะบ่เป็นก้อน อันนี้ตาหน่อยซิมแล้วจืดมากเลยแห้งใส่น้ำยานางลงไปแห้งจืดครับผมลองไปเฮ็ดเมืองสูตรง่ายๆเลยคั่วให้มันอ่อน แล้วเราก็ซิมเบิ่งว่ามัน จืดหรือยังเนาะ
แม่น
ต้องซิมเบิ่งนำเด้ ถ้าบ่ซิมเดี๋ยวมันบ่ทันเซาขมพี่น้องแกงไปนี่ เสียเลยเด้เทน้ำยานางเทนี่ลงไป อ่ะใส่ผักที่สุกยากลงไปครับผม บักเอือ ผู้ใดมักผักขาก็ใส่ผักขาลงไปนำเด้อ อุ้ยเห็ดขอนเห็ดขอน แม่นบ่
จ้ะเฮ็ดหยังเขา
เขาเอิ้นเห็ดขอน เต็มหม้อเลยหม้อบักใหญ่นึง แค่ว่าแกง คั่วแล้วก็ใส่ตะไคร้ลงนำเด้อพี่น้องเด้อ เมื่อกี้ลืมถ่ายให้เห็นตะไคร้ทุบๆจักสองหัวนี่นะข้าวเบียร์ ข้าวเบียร์นะครับไม่ใช่ ป่นปลานะ มันจัง เข้มข้นมันจังเหนียวแหมพี่น้อง ถ้าบ่มีข้าวเบียร์พี่น้องแกงอยู่ในกรุงเทพก็ใส่แป้ง แป้งมันแป้งข้าวเหนียวได้ครับผม โอ้โหนี่เห็นบ่น้ำเข้มข้นเลยเนาะอันนี้ต้องคนคนพร้อมเดี๋ยวมันสิติดหม้อนะแพรว่าเนาะ
จ้า
ที่ตาหน่อยเว้านี่ก็เฮ็ดบ่เป็นดอก ลางคนว่าคนทำไม่พูด คนพูดไม่ทำ เพราะว่าแพรวาก็เว้าบ่เก่งเนาะพี่น้อง ก็ตาหน่อยก็เลยขออนุญาตบรรยาย คือจั่งนักพากย์ฟุตบอลนั่นล่ะ ลางคนก็เตะฟุตบอลบ่เป็น แต่ว่า
ไม่แน่นอน
พากย์ได้
ไม่แน่นอน
นี่แน่นอนครับ อ่ะ ครับผม รับแล้ว อันนี้เฮาก็สิปรุงรสเลยครับผม น้ำปลาร้านัวนัว ตาหน่อยใส่ยี่ห้อนี้ครับผม
ใส่หมดขวดเลย
เพราะว่าแกงหม้อใหญ่เนาะ เอาพอดีเจ้าของเด้อ ผงนัว ใส่พอดีนะ ช้างมา เหี่ยแตก คนสวยเหี่ยแตก ช้างมาบ่มาก็บ่สนใจครับผม ใส่เอาความพอดีความแซ่บของเจ้าของนั่นล่ะ โอ้ย หอม หอมครับ ที่คนดูๆ บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง ข้าวเบียร์มันสิติด เนาะแพรวา
แม่นจ้ะ
รอเห็ด รอฟักทองสุกนะจ๊ะ ผักอีตู่นี่ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง ผักอีตู่ นี่ ถ้าผู้ใดมักเผ็ดก็เติมพริกหลอลงไปนำ พริกหลอ ผักอีตู่นี่ขาดบ่ได้ เดี๋ยวเฮาใส่ตอนหลังครับผม ตอนปรุงหม้อ ปาด หอม เข้มข้นมาก เบิ่งสีก็น่าสิฮู้ว่าเข้มข้นครับผม อ่ะ แพรวาซิมครับผม เป่าก่อน มีมนต์เป่าบ่วงมาแล้วเฒ่า จวด ขาดหยัง
พอแล้ว
พอแล้วครับผม เบิ่ง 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 พี่ซ้อน ฟักทองเห็ดสุกเรียบร้อยครับผม เติมผักอีตู่ พริกหลอ พริกหลอลงไปเลย ปาด หอมครับ อุ้ย อีพ่ออีแม่ ปาด หอมครับ ปิดแก๊ส เท้าขึ้นให้ข่อยถ่ายรูปจักบาทแหน่เฒ่า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม อ๋อ นับให้ไผล่ะ อือหือ ปะ ตักพร้อมเสิร์ฟครับผม นี่แหละการแกงหน่อไม้สูตรแพรวา สูตรคั่วเอา สูตรคั่วเอา อุ้ย หอมมาก อ่อนซ้อน เรียบร้อยครับผม
กินได้
กินได้ หน่อไม้ที่สิเอามาคั่ว แพรวาใส่เป็นหน่อไม้หวานเนาะ แพรวาเนาะ บ่ต้องต้ม เอาคั่วเอา คั่วให้พอมันอ่อน แล้วเฮาก็ซิมเบิ่งว่ามันเซาขมบ่ เนาะ
จ้ะ
โอเคพี่น้อง การเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ สไตล์แพรวา เฮ็ดอาหารอีสานบ้านเฮา จวดนำกันครับผม ขอบบุญขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ คำเขา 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 ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
โอ้ แซ่บ
แซ่บคัก บ่ปฏิเสธเลย
ใช่ละ ฝาหม้อไปอยู่เลย มาตักเอาเด้อจ้า คนละถ้วย
จ้า ไปก่อน
มาตักเอาเลยจ้า เฮ็ดแล้ว
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า